สวัสดีครับ วันนี้ผมรู้สึกหิวแล้วพาเพื่อนมากิน <coughs> เป็นข้อยืนยันอย่างหนึ่งว่าเมืองตรังยามดึก ไม่ทิ้งให้คุณหิวเป็นจริงหรือเปล่า คันจะกินอะไรที่มัน เหมือนบ้านอ่าเหมือนกรุงเทพเหมือนที่เราอยู่เนี้ย ผมก็จะไม่ทำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าผมจะทำอะไรชิมอะไรกันแน่ หน้าร้านนะครับ อ่าอันนี้ไปสั่งที่โต๊ะได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะมีเมนูอยู่ที่โต๊ะเลยค่ะ
มีเมนูอยู่ที่โต๊ะนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป เมื่อกี้ มีเมนูมาละ แต่เพื่อนๆรอดูว่ามีเมนูตัวอะไรบ้าง สงสัย ต้องเอาแว่นขยายมา หรือไม่ก็กล้องจุลทรรศน์เลยครับเล็กนิดเดียวเป็นโรตี มีหลายอย่างเลยเดี๋ยวผมจะสั่งอะไรไปเดี๋ยวเรามาดูภาพภาพจริงๆกันดีกว่าครับว่าเราจะไปกินได้บ้างเนาะ เอาละครับเมนูอาหารเรามาแล้ว
ติ่มซำค่ะ
ติ่มซำครับอ่าขออนุญาตอ่าชื่อร้านอะไรนะครับเนี่ย
เลือกได้ อ่าอารานค่ะร้านอารานค่ะ
ฮา ฮาลานนะครับ
ค่ะ ติ่มซำ มีเมนูใหญ่แนะนำได้เลย
อือหือเอามาเยอะอย่างเงี้ยจะกินหมดไหมครับเนี่ย
อ๋อเลือกเลยค่ะเอากี่ถ้วยก็ได้
อ๋อก็คือ อ๋อคิดเป็นจาน
อ่าแล้วแต่ลูกค้าค่ะ
คิดเป็นจานนะครับก็คือ
จ้า
เอาง่ายอยู่ก็คือ กินอันไหนคุณจ่ายอันนั้น
จ้า
อ่าขอขอโทษนะครับอันนี้เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆตามมากินอันนี้
ค่ะ
ถ้วยละเท่าไหร่ฮะ
สิบห้าบาท
ถ้วยละสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราเลือกไว้เลย
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผม
เลือกเสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่ง
โอเคครับครับเดี๋ยวผมเลือก ของกินก่อน อ๋อเพื่อนๆตามมาดูนะมุสลิมทานได้เลยนะครับ อันนี้
ฮาลาลทั้งหมดเลย
ทุกอย่างฮาลาลนะครับ
ค่ะ
ครับผมรู้สึกยังไม่หนำใจการกินเราขออนุญาตมาสั่งทีนึง ดีกว่า อ่าโทษครับอันนี้เป็น
น้ำแกงค่ะ
อ่าเครื่องแกงกินกับ
กินกับอาโรตีแกงเป็นน้ำแกงไก่
โร ออโรตีตบนะครับ อันนี้ดูก็ดูคนตบก่อนครับ
มาดูคนตก
สวัสดีครับดูทรงมือหนักนะดูเลยเนาะงั้นเอาเอาโรตีแกงแล้วกันครับ นึ่งกันตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะนึ่งตรงนี้เลยค่ะนึ่งสดๆเลย
สั่งหลายอย่างยังไม่หนำใจดีเดี๋ยว อยากกินอะไรก็สั่งต่อเอาแค่นี้ก่อนกลัวกินไม่หมดครับพอดีไดเอท ร่างดี perfect แล้ว
ตีน้ำแกงครับ
โรตีแกงครับผม
แกงไก่
เมื่อกี้ได้ชิมชาไป ถูกใจผมมากเลยนะเดี๋ยวอยากสั่งชาอีกอย่างหนึ่ง ชา ขอชาร้อนอีกแก้วนึงครับ ครับผม นี่ วันนี้เรามีอะไรกินบ้างเรามีโรตีตบโรตีแกง ติ่มซำ ชาชาซึ่งผมไปสั่งซ้ำมาเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นชาร้อนนะครับ ชาร้อนแล้วก็อีกอย่างนึงเป็นชาเย็น แล้วก็อ่า อันนี้นมเย็น ของคนหนึ่ง ชาครับ คนก่อนเนาะ ถ้าอยากได้หวานเยอะก็คนให้หมดเลยถ้า ไม่หวานก็ไม่ต้องคนหมดก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวก็ให้นมมาเยอะ ส่วนผมชอบหวานนะ ชิมหน่อย อยากบอกว่าชาใต้เนี่ยหอมที่สุดเลยฮะ เรามาชิมอันนี้ก่อน ติ่มซำ เราจะใส่น้ำจิ้มนี้ใน จานแล้วกัน มีน้ำจิ้มสองอย่างนะครับ ขอจะดมก่อน โช มาถึงตรังแล้ว ที่เดียวอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าน้ำ น้ำจิ้มส้มเจือง หรือบางคนเขาเรียกข้อมเจืองสูตรของแต่ละร้านไอ้ตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเลยนะครับจะเป็น ซอสแดงออกแนวซอสแดงไม่เชิงนี้หรอก หนึ่งที ไก่ด้านในจะเด้งมากแล้วแป้งจะ ไม่หนาเกินแต่ว่าก็ไม่ได้บางจนว่าเราไม่สัมผัสไม่ไม่สามารถรู้สึกรสสัมผัสของมันได้ นี่ต่อ เนี่ยพอเหมือนกันเจ้าไข่ไก่สุกกว่านี้ อันนี้เป็นไข่นกกระทา แล้วก็มี เนื้อไก่ เป็นหมู กินอะไรเนี่ย นี่เลย คือทุกอย่างถ้าเราใส่ไปเยอะอาหารที่เรากินอ่ะ รสนี้จะตัดหมดจะออกเป็น ใช่ฮะหวาน เปรี้ยวนิดนึง เอาพูดปลาครับผม เด้งเด้ง อันนี้ก็คือโรตีแกง คือด้านในจะเป็นไก่สับแล้วก็มีน้ำแกง เป็นแกงกะหรี่ กะหรี่ไม่อยากเน้นคำว่ากะหรี่นะ เดี๋ยวจะไปอีก ปกติเราจะกินตัวนี้กับดา แกงดานที่ว่าเป็นอาหารอินเดียที่ผมพาไปชิมครั้งก่อนก็ใช้เนี่ยกับดานกินกันแต่นี้เรามากินแกง ไก่ลองชิมดูรสชาติมันจะเหมือนกับอาหารอินเดียหรือว่า อาหารที่ไหน ก็เป็นอาหารใต้นะ ซึ่งผมก็ ไม่หวานครับ จะเน้นรสของผงกะหรี่ แล้วก็จะมีรสชาติของความเป็น ของภาคใต้เข้าไปก็คือมีรสเผ็ดมานิดนึง ร้อนนะครับ ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจัดการเจ้านี่ให้หมดก่อน เดี๋ยวยังไงผมมาคิดเงินให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับผม
อามีติ่มซำทั้งหมดกี่ถ้วยครับ
ตอน่นี้กำลังจะตัง ซิม
สองสี่หกแปดถ้วยนะครับ
ครับผม
แปดถ้วยร้อยยี่สิบบาท อ่าแล้วก็มีชาเย็นหนึ่งแล้วก็อันนี้นมสดนะครับ
อาชาร้อนอีกหนึ่งได้ครับ
ชาร้อนหนึ่ง
ใส่หมด
ชาร้อนสิบห้าบาท บวกชาเย็นยี่สิบ
ครับ
นมสดสามสิบ
ครับ
แล้วก็อันนี้โรตีอะไรเอ่ย
เป็นโรตีแกงครับ
โรตีแกงนะครับสี่สิบบาท อ่ามีข้าวอะไรไหมครับ
ข้าวไม่มีครับ
ไม่มีนะครับมีแค่นี้นะครับอ่าสองร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม
ครับผม ครับผม สองร้อยยี่สิบห้าเต็มเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ จะไปกันแล้วนะ ครับผม อันนี้คนคนเดี๋ยวก็อนุญาต
แม่ค้าทำติ่มซำคุณทำติ่มซำ